ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาหากับข้าวครับไม่ได้จะมาหาปลานะครับผมหรือว่าจะมาหาหอยแต่บรรยากาศตอนนี้ครับน้ำกำลังลงนะครับผมนี่ครับ นี่คือบรรยากาศ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า มีอุปกรณ์พร้อมแล้วครับนี่ครับ พร้อมหาข้าวนะครับ ด้านหน้าผมนี่จะเป็นทะเลนะครับผม ด้านหน้าเป็นทะเลด้านหลังผมก็จะเป็นภูเขา ครับไม่ขึ้นเขาก็ลงเลครับผม วันนี้ถ้าว่าไม่ได้ก็เดี๋ยวจะเดินหาหอยครับผมตอนนี้เดี๋ยวลองชมบรรยากาศข้างหลังผมนะครับมันจะเป็นป่าเขาครับผมเส้นทางที่ผมเดินทางมานะครับ นี่ครับผม นี่คือ บรรยากาศภูเขาครับเป็นป่าเขาเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมนี่เป็นป่าเป็นเขานะครับผมนี่คือบรรยากาศ นี่ครับธรรมชาติสุดๆครับผมนี่ สวยงามครับข้างหลังนี่ครับเป็นภูเขาเนี่ย นี่ครับน้ำกำลังขึ้นครับน้ำแห้งครับวันนี้ก็ประมาณ12 ค่ำ บรรยากาศมีเกาะต่างๆนะครับมีเกาะต่างๆนี่ครับมีเกาะ ด้านหน้าก็จะเป็นทะเล นี่ครับ ไม่ขึ้นเขาก็ลงเลพวกความอยู่รอดนะครับนี่บรรยากาศตอนนี้ โอเคนะครับได้เวลาเดินหาหอยก่อนนะครับน้ำกำลังลง ครับผมขออนุญาตเดินหาหอยก่อนครับ คือเดินหาหอยครับผมตอนนี้ ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะมาเจอหอยนะครับ มันเป็นตระกูลหอยยอนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับผม นี่คือหอยยอนะครับนี่คือหอยยอครับผมนี่ครับอยู่เป็นฝูงครับเห็นไหมครับ นี่คือหอยนะครับ นี่ครับจะเริ่มเก็บนะครับนี่เอาไปทำ เอาไปยำนะครับนี่คือ มันจะอยู่เป็นกลุ่มครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่กองนี้ก็อยู่ประมาณสักกิโลได้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ นี่เป็นหอย ตัวใหญ่ครับ หอยนี้เราจะเจอช่วงน้ำลงครับผม น้ำลงน้ำลดครับผม เป็นกิโลครับ เป็นหอยยอชื่อตระกูลมันชื่อ นี่ก็ประมาณกิโลได้ครับผมประมาณ เดินหาต่อครับผม ก็ได้มาแล้วครับนี่ครับเราเจออีกแล้วครับผมนี่ครับ จะอยู่เป็นกลุ่มเป็นฝูงแบบนี้ครับหอยครับนี่ครับนี่ครับเจออีกแล้วครับ นี่ไงครับผม นี่ครับ หอยนะครับ ยำครับหอยนี่โหแซ่บเลยครับ มันจะอยู่ตามซอกหินหลบร่มนะครับเพราะน้ำมันลงครับผม นี่แต่ว่าเสร็จผมครับวันนี้ ผมจะทำไปยำนะครับ นี่ประมาณกิโล2 กิโลแล้วนะครับหนักครับหนักเปลือก นี่ครับผม เทคนิคง่ายๆครับว่าน้ำลงเราหาอะไรทานนะครับผม น้ำเต็มเราหาอะไรนะครับชีวิตเพื่อความอยู่รอดก็ไม่อดตายครับผม วันนี้เชฟสุดก็หาหอยนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับตัวอ้วนนะครับ อ้วนมากเลย นี่ครับผม โอเคครับไปหาต่อแล้ว นี่ครับตอนนี้มาเจออีกฝูงแล้วครับนี่ครับผม นี่ครับ เพียบเลยครับ โอ้โห วันนี้หมานครับหมานมากเลยครับผมนี่ครับผมนี่คือหอยนะครับหอยสดๆจากทะเลเลยครับ นี่ครับผมวันนี้มาเจออีกแล้วครับเดี๋ยว ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ครับ สวยงามนะครับ ชีวิตนี่ครับน้ำลงครับไม่ตายครับผม ชื่อหอยยอนะครับหอยยอหอยยอ เยอะมากครับ มันจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นฝูงครับผม เลือกเฉพาะตัวใหญ่ๆนะครับ เลือกตัวใหญ่ๆครับผมแล้วก็นี่ครับ โอเคครับผมเราไปหา ใหญ่มากครับ นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก2 กิโลแล้วครับแป๊บเดียวครับผม เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ2 กิโลครับ นี่ครับดูหอยนะครับ ตอนนี้เดินไปตรงไหนก็เจอหอยนะครับ นี่ครับเยอะมากเลยครับวันนี้ มันจะอยู่ในแบบนี้ครับมันหลบร่มครับ หลบยังไงก็ไม่พ้นสายตาเชฟโสดครับเดินไปยำเนี่ยกับข้าวครับ เนี่ยมันจะนอนอยู่ครับเห็นไหม เป็นอาหารของมนุษย์ครับผมนี่ครับ หอยนะครับผมหอย อันนี้ก็ได้อยู่ประมาณสัก2-3 กิโลแล้วนะนี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ได้อยู่ประมาณสัก 4-5 โลแล้วนะครับผมหอย ตอนนี้หอยประมาณ 4-5 โลแล้วครับอากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวไปยำนะครับผม โอเคน่าจะพอแล้วนะครับ ก็คุ้มค่าแล้วนะครับนี่ครับ น่าจะพอแล้ว จะพาไปต้มไปลวกอีกนะครับผม